สวัสดีครับนี่คือรายการ VIP Sport News ครับสนับสนุนรายการโดย ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสุดๆบรรณภพนะครับวันนี้มาดำเนินรายการคนเดียวนะครับเนื่องจากว่า คุณวิษณุสมัญญานะอาจารย์ทอมของเรา ติดภารกิจนะครับติดภารกิจต้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะครับก็เลยต้องไปดูแลครอบครัวหน่อย สำหรับวันนี้ก็เลย อาจารย์ทอมก็เลยลาก่อนลา1วันนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็คงจะได้กลับมา พูดคุยกันในเรื่องราวของข่าวคราวในแวดวงกีฬานะครับแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ในช่วงนี้คงจะต้องระมัดระวัง กันสักเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยแหละต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็มาหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับ การฉีดวัคซีนก็ ทยอยฉีดกันไป ตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องฉีดให้ครบกัน นะครับนักศึกษานักเรียน นะครับหรือว่าผู้สูงอายุ ที่จะต้องออกเดินทางไปตามที่ต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะทางด้านเกี่ยวกับศูนย์การค้านะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังช่วยกัน นะครับเพราะว่าการที่จะควบคุมโรคระบาดให้อยู่ได้เนี่ย ก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับทิ้งระยะห่างเว้นระยะห่างอยู่กันห่างๆอย่างห่วงๆนะครับอย่างอาจารย์ทอมเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้คือต้องไปดูแลครอบครัว นะครับก็เลย ต้องเรียกว่าต้องดูแลให้ดีนะครับจะได้ไม่ติดเชื้อกันนะเพราะว่าโควิดเนี่ยถ้าเป็นแล้วก็ลำบากเหมือนกันนะครับเอาละครับก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีแล้วกันนะครับข่าวกีฬาที่เราจะนำเสนอ แน่นอนละครับท่านผู้ชมมันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ อยู่หลายเรื่อง นะครับเรื่องหนึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกับโควิดนี่แหละนะครับโควิด -19 แต่มันเกี่ยวเนื่องกับมหกรรมกีฬา ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือกีฬาซีเกมส์นะครับกีฬาซีเกมนั้น ก็เป็นกีฬาที่อยู่คู่กับ ชุมชนชาวอาเซียนเนี่ยมา นานแล้วนะครับสมัยก่อนเรียกว่ากีฬาแหลมทอง นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกมมีชาติสมาชิกเพิ่มเติมเข้ามานะครับหลาย ประเทศเลยนะครับในครั้งนี้นะที่จะมีการจัดการแข่งขันต่อไปนี้เนี่ยก็เจ้าภาพก็คือเวียดนาม นะซึ่งก็จะมีการจัดการแข่งขันกำหนดเดิมนะครับกำหนดเดิมก็คือระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 2 ธันวาคมแต่ ท่านผู้ชมครับล่าสุด ก็มีข่าวมานะครับมีข่าวมา จาก เลขาธิการสำนักงาน ขององค์กรสหพันธ์มนตรีซีเกม นะครับนั่นก็คือทางด้าน ท่านดาโตสรีชัยภักดิ์สิริวัฒน์ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย ก็ต้องมีการพิจารณา เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย นะครับมันแพร่กระจายไปทั่วทุกภูมิภาค ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ และเอเชียเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ย นะก็มีค่อนข้างจะเยอะ นะโดยเฉพาะทางด้านเวียดนามตัวนี้ยังไม่ให้คำตอบมานะครับว่าการจัดการแข่งขันจะเป็นช่วงเดิมหรือเปล่า แล้วก็ทางเวียดนามเนี่ยจะมีมาตรการอะไร นะครับในการที่จะรับมือ นะครับซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวียดนามบอกว่า นักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่เวียดนามนะครับจะต้องมีการรายงานทุกระยะว่า ตัวเองไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไหนปฏิบัติตัวยังไง นะครับก่อนไปแข่งขัน 14 วันเนี่ยต้องมี report ว่าอยู่ที่ไหนไปทำอะไรกิจกรรมที่ไหนบ้าง นะครับแล้วก็ส่งให้ทางฝ่ายจัดการแข่งขัน เพื่อพิจารณาดูว่า นักกีฬาคนนี้ จะเข้าไปแข่งขันได้หรือไม่ นะครับอันนี้อย่างที่หนึ่งละ แต่ที่สำคัญครับก็คือว่าผู้ชมเนี่ยอันนี้สำคัญมากผู้เรื่องของผู้ชมเนี่ย นักท่องเที่ยวก็ต้องไปการที่จะต้องเดินทางไปเนี่ย เขาก็มีกำหนดกฎเกณฑ์มานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการประชุมของคณะมนตรีซีเกม ล่าสุดเลยก็เป็นห่วงเรื่องนี้ นะครับก็ได้ให้ทางเจ้าภาพคือเวียดนามเนี่ย พิจารณาหารือกันอีกทีหนึ่งว่าการจัดการแข่งขันจะมีขึ้น เหมือนเดิมหรือไม่ช่วงเวลาเดิมหรือไม่ นะครับเพราะว่าการที่จะ มีการจัดการแข่งขันขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมไหม นะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดมันไปรวดเร็วมาก นะอย่างที่บ้านเรานี่ก็โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันนี่ก็มีการติดกันหลาย ลักษณะว่าหลายพันคนนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามดูกันว่าเวียดนามนั้นมีมาตรการอะไรในการรองรับซึ่งทางเวียดนามเองนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันของเวียดนามรวมถึงรัฐบาลเวียดนาม ก็ได้มีการเตรียมประชุมปรึกษาหารือกัน นะครับในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวเราคอยติดตามข่าวกันนะครับว่า ทางเวียดนามนั้นจะ จัดการแข่งขันตามกำหนดเดิม 21 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคมนี้หรือไม่สำหรับซีเกมครั้งนี้นะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอันนั้นเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับคงจะมีการประกาศให้ทราบกันโดยการประชุมของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาซีเกม ครั้งที่ 31เนี่ยครั้งนี้นะเป็นครั้งที่ 31 นี้นะครับ กับรัฐบาลเวียดนามนะครับเขาก็จะมีการประชุมกันในช่วงระหว่างวันที่ 8 กรกฎาคมที่ถึงนี้ นะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวคงจะมีข่าวมาให้ติดตามกันต่อไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกี่ยวเนื่องกับมหกรรมกีฬาจะเห็นว่ากีฬาแต่ละชนิดที่แข่งขัน ในภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเวลาบ้างจะมีการปรับระบบบ้างแต่ถ้าเป็นฝั่งยุโรปหลายคนบอกอ้าวที่ยุโรปเขาเตะบอลยูโรกันเนี่ยนะเขายังไปเตะกันหลายๆที่เลย มีแฟนบอลเข้าไปชมกันในสนามแล้วก็มี ไม่มีใส่แมสกันเลย เขาตรวจสอบกันยังนั่งก็นั่งใกล้ๆกันติดกันก็มีอันนี้ก็คงจะ ต้องบอกว่าทางยุโรปเขาคงมีมาตรการของเขานะ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ฟุตบอลยูโรเนี่ยนี่ก็งวดกันมาทุกขณะนะเดี๋ยวก็คงจะเห็นแชมป์กันแล้วนะแต่ว่าการจัดการแข่งขันของแต่ละสนามนะซึ่งเขากระจายไปทั่วยุโรปนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีการกำหนดกฎเกณฑ์แต่ละประเทศนะเขาก็จะมีกำหนดของเขาว่าการเข้าไปชมในสนามจัดโซนเข้าชมแฟนบอลนั่งอยู่ยังไงอันนี้จะเห็นภาพชัดเจนนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันดูต่อไปว่าทางเวียดนามจะ จัดการแข่งขันได้หรือไม่นะครับ ต่อมาครับข่าวต่อมาก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของ การแข่งขันมหกรรมกีฬา นะครับมหกรรมกีฬาที่ ยิ่งใหญ่ ของมวลมนุษยชาติท่านผู้ชม นั่นก็คือโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกเนี่ย เราก็ได้นำเสนอข่าวไปแล้วว่าทางญี่ปุ่นยังไงก็พร้อมที่จะจัดการแข่งขันยืนยันว่ายังไงก็พร้อมแต่ปัญหาหรือว่า ประเด็นสำคัญก็คือ แฟนกีฬาจากทั่วโลกเนี่ยจะเข้าไปชม ไม่ได้ คือเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องลำบากแหละเพราะคุณต้องรายงานต่างๆมากมายแต่ทางญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็ต้องยอมเสีย รายได้ส่วนหนึ่ง นะครับก็คืนเงินค่าตั๋วไปรู้สึกว่าจะ 40,000 กว่าล้าน คืนให้กับท่านที่จับจองมาก่อนหน้านั้นนะครับนั่นก็เป็นเงินมหาศาลพอสมควรนะครับแต่ทางด้านญี่ปุ่นเองเขาก็มีการจัดเตรียมเพื่อรองรับผู้ชมด้วยนะแต่เขามีการกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ นะครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม นะครับที่จะ เริ่มขึ้นนะ ในช่วงกลางปีนะครับซึ่งใกล้แล้วล่ะนะครับ ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันของญี่ปุ่นเนี่ยโอลิมปิกของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาก็กำหนดมาแล้วว่าแต่ละสนามเนี่ยถ้าสนามที่มีความจุ ใหญ่ๆอย่างเช่นสนามฟุตบอลเนี่ยเขาจะจำกัดคนชมไม่ให้เกิน 10,000 คน สมมุติว่ามีความจุ 30,000 หรือ 40,000 ที่นั่งสมมุติฟุตบอลเนาะนะเตะกันเนี่ยเขาก็จะจัดให้แค่ 10,000 คนแต่เป็นแฟนกีฬาญี่ปุ่น เท่านั้นเอง นะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นคนต่างชาติก็ต้องอยู่ในญี่ปุ่นตามกำหนดเวลา นะครับถึงจะสามารถเข้าไปชมในสนามได้ ส่วนตั๋วเข้าชมนี่เขาก็ไปว่ากันที่หน้าสนามแล้วกันอีกทีหนึ่งวิธีการของเขาก็คงจะมีวิธีการในการจัดการนะครับซึ่งต้องบอกว่า มหกรรมกีฬา ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรโอลิมปิกเนี่ยญี่ปุ่นยืนยัน นะครับอยู่แล้วนะครับว่าจัดการแข่งขันแน่นอนนะครับช่วงระหว่าง วันที่ 23 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของกีฬาโอลิมปิกส่วนอีกอันนึงมันเกี่ยวเนื่องโอลิมปิกเหมือนกันท่านผู้ชม คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในโอลิมปิกนะครับอันนี้หงแดงเฮครับหงแดงเฮอ้าวแล้วก็บอกอ้าวเกี่ยวอะไรกับหงแดงครับหงแดงลิเวอร์พูลเกี่ยวอะไร ทีมชาติอียิปต์ครับนะได้เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ ทีนี้ ทางตัวแทนโอลิมปิกของอียิปต์เนี่ยก็อยากจะได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับนะดาวเตะทีมชาติเข้าไปเป็นนักเตะในโควต้าอายุเกิน นะแต่ทีนี้ครับท่านผู้ชม ปัญหามันตรงอยู่ตรงที่ว่า ทางทีมหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่อยากจะเสียซาลาห์ให้กับทีมชาติอียิปต์ไปแข่งขันช่วงโอลิมปิกเกมเพราะว่าในช่วงของต้นปีหน้านี่นะครับเขาก็จะมีการแข่งขันแอฟริกัน เนชั่นนะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ของแอฟริกาเนี่ย ยังไงซาลาห์ก็ต้องไปร่วมทีม นะทีนี้ถ้าเสียช่วงต้นฤดูกาลกับช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยอาจจะมีผลต่อผลงานของทีมได้ทางลิเวอร์พูลก็เลยยื่นคัดค้าน นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางโอลิมปิกของอียิปต์จะว่ายังไงแต่ที่แน่ๆนี่ตอนนี้นี่คือทางลิเวอร์พูลยังไงก็ไม่ยอมนะครับปรากฏว่าล่าสุดเลยนะครับยืนยันมาแล้วว่าการจะได้ตัวซาลาห์ไปร่วมทีมชาติอียิปต์นะครับเพื่อสู้ศึกโอลิมปิกในคราวนี้คงเป็นเรื่องยากแล้วอันนี้โอลิมปิกของอียิปต์นั้นออกมาเปิดเผยข่าวนะครับว่า ซาลาห์นั้นคงไม่ได้ติดทีมไปด้วยเพราะว่าทางลิเวอร์พูลเองก็ขอมานะครับเนื่องจากว่าต้องการ ตัวซาลาห์ไปเตะในทัวร์นาเมนต์แอฟริกันเนชั่นคัพมากกว่า นะครับอันนั้นจะเป็นผลต่อทีมที่จะเพื่อไปแข่งขันฟุตบอลโลกต่อไป นะครับแต่ว่าโอลิมปิกเนี่ยก็คงจะต้องให้นักเตะรายอื่นมาเสริมทีมแทนนะครับนี่ก็คือข่าว ของทีมฟุตบอลนะครับทีมชาติอียิปต์เนี่ยที่เกี่ยวเนื่องกับโอลิมปิกในคราวนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องราวในเบรกแรกครับที่นำเสนอกันในช่วงของรายการ VIP Sport News นะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่2ครับ
GPS ดีๆ รถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ 90 วัน ติดต่อได้ที่ thaigpsdd.com
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของ VIP Sport News ครับกับผมสุดๆบรรณภพนะครับก็คงจะพูดคุยกันต่อกับเรื่องราวของข่าวคราวในแวดวงกีฬานะครับเช่นเคยครับยังไงเสียก็ต้อง กำชับนะท่านผู้ชมแฟนกีฬานะครับการที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้วิธีการดำเนินชีวิตแบบ New Normal นะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันไว้นะครับเพื่อที่จะรักษาสุขภาพกัน อันนี้ก็มันก็เกี่ยวเนื่องกันอีกแล้วกับโควิดเหมือนกันครับท่านผู้ชมเพราะว่าการแข่งขัน กีฬามหกรรมกีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย จะสังเกตว่า ในช่วงที่เราดำเนินรายการมามีผมกับอาจารย์ทอมนะดำเนินรายการมาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของโควิดเสมอๆนะครับว่ามันมีผลต่อการแข่งขันกีฬาในบ้านเราพอสมควร นะครับมหกรรมกีฬาต่างๆถูกระงับถูกเลื่อน นะครับแต่ว่าการแข่งขันอย่างหนึ่งที่ยังกำหนด ตามเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือการแข่งขันจักรยาน นะครับการแข่งขันจักรยาน ที่สมาคมจักรยาน แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดเตรียมการแข่งขัน จักรยานชิงแชมป์ประเทศไทย นะครับชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี ก็ยังคงจัดการแข่งขันเหมือนเดิม แต่ว่าทาง พลเอกเดชาเหมกระศรีนะครับท่านนายกสมาคมจักรยาน ท่านก็บอกว่า จะต้องมีการปรับเปลี่ยน วิธีการ นะครับหรือว่าวิถีในการเข้าร่วมแข่งขันแบบวิถีใหม่แบบ New Normal นี่แหละนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะต้องมีการ จัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชม นะครับ นะอาจจะมีผู้ ติดตามหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะนักกีฬานะแต่ก็คงจะต้องจัดให้อยู่ในระบบ ที่ให้เป็นเรื่องราวที่ดีอ่ะอย่างนี้ดีกว่าคือเว้นระยะห่างต่างๆอย่างที่บอกไว้ทุกอย่างต้องทำตาม มาตรการของสบคหมดทุกอย่างนะครับอันนี้ท่านในสมาคมจักรยานบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ผู้ที่ร่วมนะสนใจจะร่วมเข้าแข่งปั่นเพื่อสุขภาพอันนี้ Bike for Life เนี่ยนะปั่นเพื่อสุขภาพเนี่ย อาจจะต้องมีการจำกัดจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้มีการจำกัดแต่ประการใด ต้องมีการจำกัดการเข้าร่วม แข่งขันการเข้าร่วมปั่นเพื่อสุขภาพกัน นะครับ แต่ว่ายังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับการจัดการแข่งขันยังคงมี3สนาม นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนปกติเลยนะครับซึ่งทาง พลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมจักรยานนะครับบอกว่าการจัดการแข่งขัน จักรยานชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี ก็จะยังคงมีเหมือนเดิม นะครับจัดการแข่งขันตามกำหนดเดิม นะครับเพียงแต่ มาตรการการระวังนะครับ การระบาดของโควิด -19 นั้นจะเข้มข้นกว่าเดิม นะครับจะต้องมีการปฏิบัติตาม มาตรการด้านสาธารณสุขของแต่ละจังหวัด สำหรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมต่างๆนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันทุกคน ต้องมีการลงทะเบียนสมัครแข่งขันผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคม นะครับพร้อมทั้งแนบผลการตรวจ หาเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย นั้นต้องมีผลการตรวจด้วยนะครับถ้าไม่มีผลการตรวจนั้น ก็คงจะไม่มีสิทธิ์แข่ง นะครับแล้ว นอกจากนั้นแล้วนะครับ การจัดการแข่งขัน ต่างๆมาตรการที่ทางสคบได้กำหนดไว้ นะครับก็จะมีการ ควบคุมทุกอย่างครับสวมหน้ากากอนามัย สวมชุดต่างๆล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงการสัมผัส นะแล้วก็จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันผู้ติดตามเนี่ยที่ผมบอกไว้ช่วงแรกว่ามันจะต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆหลายอย่างอันนี้เป็นกำหนดของทางสมาคมจักรยานกำหนดออกไปให้เจ้าภาพ3แห่ง นะครับที่จะจัดการแข่งขันเนี่ย ให้ปฏิบัติตาม ทีนี้ครับ เจ้าภาพ3แห่งเนี่ย ก็จะมีมาตรการของเขาอีกต่างหาก ก็เรียกว่าเป็นการ double check อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เกิดความมั่นใจ แล้วก็ให้เกิด ประสิทธิภาพนะครับในการดูแลรักษาในการดูแลนักกีฬาดูแลผู้ติดตามดูแลคณะกรรมการที่ไปร่วมการจัดการแข่งขันในคราวนี้ให้ครบถ้วน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับขอให้ทำตามกฎ ทำตามกติกานะครับทำตามวิธีการที่ทางสคบ นะครับได้ประกาศออกมานะครับนี่ก็คือเรื่องราวของแวดวงกีฬาซึ่งวันนี้ นะอย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็นำเสนอมันเกี่ยวพันกับโควิดหมดเลยนะครับแต่ก็คงยังต้องอยู่กันอีกนานแหละเรื่องโควิด กับการแข่งขันกีฬากับคนไทย เราต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชม ช่วงต่อไปครับของ VIP Sport News นั้นเป็นเรื่องราวของยอดตำนานมวยสยาม นะซึ่งที่ผ่านมาเราก็นำเสนอ นะครับนักมวยทั้งนักมวยสากลสมัครเล่น นะทั้งนักมวยไทยยอดมวยไทย นะครับมานำเสนอกัน ในวันนี้นะครับผมก็ไปค้นคว้าหาข้อมูล นักมวยที่น่าสนใจ นะครับนำมา เล่าประวัติให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตาม คนนั้นก็คือแซมสันนะพอเอ่ยชื่อนี้ปุ๊บหลายคนบอกอ้าวแซมสันนี่ คนไหนแซมสัน แซมสันคนนี้นะครับชื่อนักมวยไทยนะชกนักมวยไทยในชื่อแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะ นี่นะฮะต้องบอกว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เนี่ยเป็นนักมวยไทย ที่ชกแล้ว มันมากนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่ามันมากชกกับนักมวยคนไหนเนี่ย ก็ได้ลุ้นตลอดแล้วก็เป็นนักมวยที่ค่าตัวสูงมากในยุคนั้นนะครับค่าตัวเนี่ยแต่ละไฟเนี่ยก็ต้องระดับ 200,000 ขึ้นนะแล้วก็นักมวยที่ชกแต่ละคนนี่ผมเอ่ยชื่อไปคนรุ่นใหม่บางคนบางท่านอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเป็นนักมวยเซียนมวยรุ่นเก่านะจะรู้จักกันดีแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นี่นะครับชกกันกับนักมวยดังๆมากมายอย่างแสนไกลศิษย์ครูออสนะหลังสวนพันยุทธภูมิเนี่ย ทวีศักดิ์เล็กพลอยศักดาเนี่ยหลักหินวสันต์สิทธิ์เป๊ปซี่ปิยพันธ์ ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยนี่นะ นี่นักมวยนะไม่ใช่ชาวไร่อ้อยนะท่านผู้ชม แล้วก็ยังมี ตะครอเล็กเดชรัตน์สิงห์ดำออุกฤษนะครับดาราเอกสิทธิ์รุ่งทรัพย์ นะ ค่าตัวเนี่ย ถ้าแซมสัน หรือว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ขึ้นชกเนี่ย ต้องมีหลัก 200,000 ขึ้นนะฮะสูงสุดเนี่ยเกือบ 300,000 นะการชกแต่ละไฟ ปรากฏว่าชกมวยไทยอาชีพเนี่ย จนโชคโชนต้องบอกว่าโชคโชนมากนะครับ โชคโชนมากเลยเป็นนักมวยที่เป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยม ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาประจำปี 2534 ด้วยนะครับพออายุ 25 ปีครับช่วงนั้นก็พอดี เป็นการเปลี่ยนแปลง ของแซมสันนะครับหรือว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เนี่ย ก็หันมาชกมวยสากล อาชีพนะครับโดยแซมสันเนี่ยชกในรุ่น 115 ปอนด์ นะครับของ WBF คว้าแชมป์ด้วยการเอาชนะน็อก คอลินเนลสันในยกที่ 4 ครับ ซึ่งก็ คือแชมป์โลกชาวไทย คนที่ 22 แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหม แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เนี่ยครับหรือว่าแซมสันเนี่ย นะป้องกันแชมป์ทั้งหมด 38 ครั้งครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสถิติการป้องกันแชมป์สูงสุด ของ แชมป์โลกสถาบันที่เป็นสถาบันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสถาบันมาตรฐานน่ะสูงสุดเลยนะ 38 ครั้งจนถึงกับต้องแบบสละแชมป์เองนะครับถือว่าเป็นสุดยอดมวยนะครับแซมสัน กระทิงแดงยิมนี่ในชกในชื่อมวยสากล อาชีพนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์ ทั้งมวยไทย ทั้งมวยสากลนะครับนับว่าเป็นยอดมวยนะอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับในสมัยนั้นนะแล้วก็น่าติดตามถึงประวัติวิถีชีวิตพอเลิกชกมวย นะ แซมสันหรือว่าแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ก็ไปประกอบอาชีพ เป็นเปิดร้านอาหารอีสานนะท่านผู้ชม แล้วก็ทั้ง ขับแท็กซี่ด้วยในบางครั้งนะ หลายคนบอกว่าอ้าวโอ้เป็นถึงแชมป์โลกจะมาขับแท็กซี่เหรอก็มันต้องทำอย่างนั้นครับต้องสู้ชีวิตนะครับการที่มีเงินเก็บสะสมอยู่บ้างเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะนำมาใช้จ่ายซะจนหมดนะต้องนำไปลงทุนทำร้านค้ามั่งทำนู่นทำนี่มั่งนะครับหรืออาจจะมาหารายได้เสริมจากการอย่างที่บอกเนี่ยขับแท็กซี่นะครับหรือบางคนในยุคนี้อาจจะมีการขับส่งอาหารอย่างเงี้ยก็มีนะครับคือคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ ใช้ชีวิตอยู่ก่อนหน้านี้อาจจะประสบความสำเร็จเป็นถึงแชมป์โลกมีเงินเก็บมีอะไรต่างมากมายนะครับซื้อท่งซื้อที่ซื้อทางไว้นะครับแต่การใช้จ่ายต้องควบคุมนะแล้วก็ต้องหารายได้เพิ่มไม่ใช่ใช้บุญเก่าหมด <laughs> เดี๋ยวพอตังค์หมดก็ไม่มีตังค์แล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ในยอดตำนานมวยสยามครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาของรายการ VIP Sport News ในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับผมสุดๆมรภพนะครับคงจะต้องขออำลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
GPS ดีๆรถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ 90 วัน ติดต่อได้ที่ thaigpsdd.com